จับ มาจับผึ้งออกจากโรงเรียน มันตอดเด็กน้อย <laughs> จับ อยู่ใต้บันได พ่อเลยบอกว่า จับผึ้งนี้ให้นะ เลยมาจับเขากล่อง ปล่อยไว้ก็ตอดเด็ก ตอดเด็กเล็กในโรงเรียน จับมันเข้ากล่อง จับผึ้งเข้ากล่อง หนีจาก โรงเรียน พอมันตอดเด็กน้อย จับกล่องเขา จับผึ้งเขากล่อง เดี๋ยวไปเลี้ยง เอาไว้นี่ว่าไว้ ตอดแต่เด็กน้อย มื้อนี้ก็เลยไปจับเขากล่องซะเลย ไล่เขากล่อง เอาไปไว้ตรงไม้ ไว้อยู่นี่ เอาไว้นี่บ่ได้ตอดเด็กน้อย เด็กน้อยตาปูตาโปไปไล่ๆแล้วนี่ มื้อนี้เลยมาจับเขากล่อง รายงานให้ทราบ เรื่องเอา แม่พญาก็หายาก เอาเข้าของก็จะเอาหนีไปไว้ที่อื่น ไว้หนีไว้ได้ตอนเด็กน้อยจัด นำเด็กน้อยครับ